เปิดให้มันเต็มที่หน่อยลูกเปิดให้เต็มที่เลยเปิดไปแบบไม่เอาตัวไม่เอาเองด้วย
就开得彻底的好，开的那种
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเปิดที่มันยิ่งกว่าเปิด
全部的要和不要都不要，这样它会不断的形成开，超越它。
การที่มันคอยจะย้อนกลับมาอยู่กับตัวเองนั่นแหละเรียกกรรมนิสัยแห่งอุปทาน
那些总是会的放回来做给自己的，这种叫习性业障、欲望、
กำลังกรรมนิสัยกรรมอุปนิสัย
欲望的习性、业障习性。
เปิดให้มันเต็มที่
Up wide.
เปิดเต็มที่เลยเต็มที่ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Grasping, both grasping and not grasping.
แล้วมันจะไม่มีขอบเขตไปเองไม่มีขอบเขตล้างไปเองไม่มีขอบเขต
Dissolving everything without limit.
ไร้ร่องรอยล้างกันไปเอง
Dissolve everything throughout without a trace.
เต็มที่หน่อย
Completely, completely.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอะ
Grasping, both grasping and
เดี๋ยวมันจะยิ่งกว่าแคบยิ่งกว่ากว้างไปเอง
narrow or wide.
เรียกว่าไม่มีขอบเขตล้างกันไปเอง หรือเรียกว่าไร้ร่องรอยล้างว่างล้างนั่นเอง
Without a trace.
เต็มที่หน่อยลูกไม่เอาตัวไม่เอาเอง
Not grasping and not
ไม่เอาตัวไม่เอาเอง ทิ้งตัวทิ้งเอง
Dissolve the little completely.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง
Both let go and not let go.
จิตมันจะไม่ใช่การเอากันในจิตไปเองสภาวะมันก็จะไม่ใช่การเอากันในสภาวะไปเอง
And space automatic.
เนี่ย ไอ้นิสัยที่มันย้อนกลับมาแช่มันทรงอยู่กับสภาวะจิตสภาวะ ดูรู้เห็นในตัวเองเนี่ยมันเยอะมันเป็นนิสัยสังสารวัฏเรียกว่าสังสารวัฏนิสัย
The habit of
สังสารวัฏนิสัยไง มันจะวนเวียน
habit,
ทุกนิสัยนิสัยแห่งทุกข์
a habit of suffering.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไปทิ้ง
So let go, both let go and not let go, fully, completely.
เต็มที่หน่อย พร้อมอะไรลูกทุก อย่าง
All together with everything.
เหมือนว่าทุกอย่างก็คือตัวเองแหละตัวเองก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ
One and the same with everything.
ทิ้งตัวทิ้งเหมือนกันหมด
Like
เลยทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งเหมือนกันหมด
you and everything is the same. Let go of both let go and not let go.
เรียบร้อย
That's it.
ตัวเองที่ นอกเหนือความเป็นตัวมันเองสรรพสิ่งที่
That's done.
นอกเหนือความเป็นสรรพสิ่ง
You and yourself is beyond
ตามนั้น
and all the things are beyond things.
มันต้องเต็มที่ไง มันอยู่ที่มันไม่เต็มที่มันเอื่อยๆเฉยๆอย่างเงี้ยมันไม่มีแรง ไม่มีแรงตรัสรู้
Motivate, don't have the strength to enlighten.
ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเองนี่แหละลูกไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Grasping, then not grasping, not grasping,
ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเองนี่แหละ
grasping, and not grasping, not grasping, let go, not grasping.
ทิ้งทั้งตัวเอาตัวไม่เอานั่นแหละลูก
Both grasping and not grasping.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Not grasping, both grasping and not grasping.
ไม่ต้องตระหนักไม่ต้องตรึก
To realize,
ไม่ต้องแช่ไม่ต้องทรง
contemplate, sustain, or dwell
ไม่ต้อง ซึม
whatever you think, don't have to be down, drowsy.
ไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นะลูก ไม่ทิ้งไม่เอง ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Cut and not cut.
ไม่ตั้งมันทั้งตั้งทั้งไม่ตั้งลูก
Intent or intent and not intent.
ไม่ต้องก็ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้อง
Have to, both have to and not have to.
อย่างนี้หมดตัวหมดไปด้วยกัน
That is when it's all gone,
หมดจด หมดแม้กระทั่งตัวหมดไปด้วยกัน
even the all things, all together.
สลายภพสลายภูมิ
Dissolve realms of existence.
ถ้าตั้งในตั้งมันก็เป็นภพเป็นภูมิอยู่นั่นแหละถ้าต้องในต้องมันก็เป็นภพเป็นภูมิอยู่นั่นแหละ
Have
แช่ซองซึมเหนียวหนืดเหนียวแน่น
sustain, dwelling,
อะไรอยู่ตรงนั้น
stuck.
ไม่ตั้งก็ไม่ตั้งมันทั้งตั้งทั้งไม่ตั้ง
Not intent, both
ถ้าไม่ต้องก็ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้องลูก
not have,
มันหมดแม้กระทั่งตัวหมดเอง
It will be all gone, be all gone.
มัวแต่ไปตั้งไม่ตั้งมันกดทับอะไรอยู่แล้วกดทับธาตุขันธ์จิตวิญญาณอะไรอยู่
You are pressuring, putting down weight on body and mind.
มัวแต่เจตนานิยมมัวแต่ทำนิยมอะไรอยู่แล้ว
You have obsession,
มัวแต่เจตนานิยมมัวแต่ทำนิยมอะไรอยู่แล้วเพราะภูมิสิ
desire, Just
มันก็เป็นเพราะเป็นภูมิสิ
always
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อย่างเนี้ย
existence. Cut, cut, and not cut.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอย่าง นี้
Grasping, both grasping and not grasping.
แล้วมันจะไม่เกิดธรรมนิยมขึ้น
It won't be about
ไม่เกิดคตินิยมขึ้นเรียกว่าไม่เป็นภพไม่เป็นภูมิ ไอ้คตินิยมธรรมนิยมเนี่ยเราสังสารวัฏกับภูมิเลย
Obsessed with ideas.
อะไรนิยมอะไรกับตัณหาเสี้ยมเท่านั้น ตัณหาเสี้ยมเท่านั้นแหละ
Manipulation of desire.
ธรรมทั้งหลายอนัตตาปนิยมอะไรธรรมนิยมอะไรเล่า ปนิยมในสิ่งที่
To admire.
มันไม่เอาเลยนะ
This anatta is
นิยมในสิ่งที่มันไม่ใช่การเอาเนี่ย นิยมอะไรอ่ะธรรมอนิจจังในธรรมธรรมอนัตตาในธรรม โมแต่ธรรมนิยมนิยมในธรรม
Wearing.
อนิจจังธรรมอนัตตาธรรม
Anatta is
นิยมอะไร
anatta.
นั้นถ้าไม่ตั้งก็ไม่ตั้งมันทั้งตั้งทั้งไม่ตั้งลูก ไม่ตั้งมันทั้งตั้งทั้งไม่ตั้ง ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้อง ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ยพร้อมกันเลยทุกอย่าง
Together with everything.
อย่างเนี้ยมันจบตัวจบช่วยกันมันยุติตัวยุติช่วยกัน
Stop the stopping together for one another.
เป็นเนื้อหาตรัสรู้ช่วยกันล้วนๆเลย
Become the essence of enlightenment together.
ไอ้ที่มันนิ่งๆเฉยๆเนี่ยมันไม่มีแรงเลยนะ ไม่มีแรงตรัสรู้เลยเออ
If you there is no strength to enlighten.
ก็ถ้าเองสิทุกอย่าง
Everything.
เรื่อยๆหน่อย จุดประกายมหากรุณาเรื่อยๆหน่อยสิ
Constant.
ทุกอย่าง
Inspire the great compassion.
แล้วก็สมุดเฉดไปด้วยกันสิไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเรียกว่าสมุดเฉด
Grasping and not grasping. Cut decisively together.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนี่เรียกว่าสมุดเฉด
Together with everything, that is how to be decisive. Bold, brave.
เด็ดขาดสมุดเฉดก็คือเด็ดขาด
Decisive.
จะเปิดกว้างแล้วก็เปิดกว้างไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละ
打开宽阔，打开宽阔全部的要和不要的都不要，你不要光
ไม่ใช่แค่เปิดกว้าง เปิดกว้างไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
开宽阔，打开宽阔的那种要和不要都不要，
เดี๋ยวมันจะยิ่งกว่ากว้างกว้างยิ่งกว่ากว้าง
这样最大的穿透超越它，
นั่นแหละมันจะไม่มีขอบเขตล้างไปเรียกว่าไร้ร่องรอยล้างว่างล้างไปสังสารวัฏเนี่ย
这样它就会无边无际的生死相依，叫做无痕迹空。
清洗轮回世界，
ไม่ใช่แค่เปิดกว้างนะลูกเปิดกว้างไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
不是只是光只是打开宽阔，打开宽阔的那种要和不要都不要，
แต่อย่างเนี้ยมันจะกลายเป็นยิ่งกว่าแคบยิ่งกว่ากว้างไปเรียกว่าไม่มีขอบเขต
这样子它自发的形成超越窄、超越宽，也叫无边无际。
ไม่อยู่แค่กว้างแค่แคบมันก็ยังอะไรในแคบอะไรในกว้างอยู่
不会光只是待在这里宽窄里，要不然的话你就只是
มันยังอะไรในแคบอะไรในกว้างอยู่ก็ตัดสรุปไปเลยสิ
什么于宽，什么于窄，你就断除之吧，
ทิ้งมันทั้งทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง
丢和不丢都丢，
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละ
要和不要都不要，同步一起，
เดี๋ยวมันจะยิ่งกว่าแคบยิ่งกว่ากว้างไปเองเรียกว่า
这样子自发的超越窄，超越宽，
ไม่มีขอบเขตไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
就叫做无边无际，无量无边，
โดยว่างล้าง
以空清
ทุกสิ่งอย่างว่างล้างสังสารวัฏนั่นเอง
所有一切，就是空清洗轮回世界。
ไม่ใช่แค่เปิดกว้างไม่ใช่แค่ว่าทุกอย่าง
不是光只是打开宽阔，不是光只说所有，它不是光。
มันไม่ใช่แค่ลูก ถ้าทุกอย่างก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันไปสิ
如果所有，那么就是缘尽，要和不要都不要，
นี่แหละที่เรียกว่าทุกอย่างที่มันยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
这就是
ทุกอย่างที่มันกลายเป็นว่างล้างทุกสิ่งอย่างพร้อมกันไป
所有的那个超越所有，所有的那种就形成那种共同的空清洗所有，
ไม่ใช่ทุกอย่างคืออะไรในทุกอย่างมันไม่ใช่ลูก
不是所有就什么在所有里，不是。
อย่าไปทุกอย่างแบบลอยๆ
你不要那种，
มันก็ล้างไปด้วยดิสรุปล้างไปด้วย
你就总结清洗嘛，
อย่าไปเปิดกว้างแบบลอยๆ
你不要白白的弄打开宽阔呀，白白的弄
อย่าไปตื่นไปโพล่ง ไปโล่งไปปลอดโปร่งโล่งโพร่งแบบลอยๆดิก็ตัดสรู้ไปด้วยสิ
就白白的那种，你就
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันพร้อมเปิดกว้างเนี่ย
同时的断除之同步的要和不要都不要，就在打开宽阔的同时，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันพร้อม
同步的、
ทุกอย่าง
共同的，要和不要都不要，
พร้อมกับทุกอย่างนั่นแหละ
就跟所有同步同时，
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นทุกอย่างแบบดับล้างว่างล้างทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันจะกลายเป็นทุกอย่างที่มัน
这样子自发的形成所有的那种心念清洗空清洗，它自发的形成
ตรัสรู้ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกัน
帮助所有一切断除之，
มันจะกลายเป็นทุกอย่างที่มันจบตัวจบช่วยไปด้วยกันทุกอย่าง
它就会自发的形成跟所有一切同步一切。
อย่าทุกอย่างแบบลอยๆดิ
你不要白白的用所有，
ทุกอย่างแบบลอยๆเดี๋ยวมันจะกลายเป็นบานค้างบานเนี่ยดอกบัวบานค้างบานผิดธรรมชาตินะ
如果白白的弄所有，那么你就是它开卡在开上，荷花开卡在开上，那就是违背自然的。
ก็ตัดสรู้ไปเลยดิ
就断除之嘛，
ไร้ร่องรอยล้างไปด้วยเลยทุกอย่าง
无痕迹清洗了，同时的所有。
จะเปิดกว้างกันแบบไหนอย่างไรก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน
你要打开的多宽阔，就是同步一起，要和不要都不要，就叫开超越开，宽超越宽。
นั่นแหละเปิดที่มันยิ่งกว่าเปิดกว้างที่มันยิ่งกว่ากว้าง มันจะกลายเป็นไม่มีที่สุดไม่มีประมาณแห่งการดับล้างว่างล้างไปเองเรื่องมหากรุณา
它自发的形成无量无边、无边无际心念清洗和空清洗，
ที่ให้ทุกวันนี้ให้เนื้อหามหากรุณาทั้งนั้น
这是大悲。每一天所给予的都是大悲的内容。
ไม่ใช่ทุกอย่างแบบลอยๆเปิดกว้างแบบลอยๆอยู่อย่างนั้นอะไรในกว้าง
不是那种白白的弄所有，白白的弄打开宽阔的什么在宽
อะไรในแคบ
什么在窄，
มันก็ยังมีเชื้ออยู่นี่
那还是有种子在。
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันเนี่ยจะแคบจะกว้างมันก็ล้างทั้ง
不和不不都不同步同时，无论是窄还是宽，它都是被清洗。它自发的不是什么
หมดนั่นแหละมันจะไม่ใช่อะไรในแคบในกว้างไปเอง
宽，也不是什么都宅里。
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามันเต็มที่ไปด้วยกันมันก็ไม่ใช่อะไรในแคบในกว้างไปเอง
彻底的、全部的要和不要都不要，
ทุกอย่างที่มันไม่ใช่อะไรในทุกสิ่งทุกอย่าง
这样子自发的不窄不宽，
แต่มันจะกลายเป็นดับล้างว่างล้างไปแทน
所有的那种它不是什么自无所有，但是会以熄灭清洗、空清洗来替代那些。
ไม่ใช่เปิดกว้างแบบลอยๆ
不是这个白白的打开窗户，白白的醒来，白白的空，
ตื่นลอยๆพร่องลอยๆลอยๆอยู่ในตื่นในพร่องอะไรอ่ะ
就是在醒的那个空中的其中被空
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาให้เต็มที่หน่อยเรียกว่าสมุจเฉท
彻底的要和不要都不要，就是要果断、果断点，
สมุจเฉทหน่อย ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เต็มที่หน่อยสมุจเฉทหน่อย
彻底的、果断的，不和不不都不
เด็ดขาดหน่อย
果断的。
ต้องดำริเรื่อยๆไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอย่างนี้บ่อยๆ
要和不要都不要，平常的，
เพราะไอ้นิสัยยึดเกาะไม่แต่ธรรมดามันก็เกาะอยู่ตรงธรรมดานั่น
因为那种抓执的习性啊，
อย่าคิดว่าไม่มีอะไรนะ
哪怕是平常你都抓着平常，也别以为没什么在那里面，
เนียนเลยมันแบบไม่รู้ตัวเลยว่ามี
就很微细，你都不知道有，
แม้แต่ธรรมดาธรรมดามันก็ยังเกาะในธรรมดาธรรมดานั่นเลยมันก็ต้อง
哪怕是平常平常的，都还是你都还在抓着平常的。
ระลึกขึ้นมาล้างกันในตัวระลึก
你要想起来去清洗所想，常常的想清洗想，
บ่อยๆ เดี๋ยวมันจะยิ่งกว่าธรรมดาไม่ธรรมดาไปเอง
这样其自发都会超越什么平常不平常。
คิดว่าสบายๆแล้วไม่มีอะไรนั่นแหละก็มันก็มีอะไรในสบาย
你认为舒服了，觉得没什么，但是有吗？有什么在那个舒服里？
ธรรมดาธรรมดาแล้วคิดว่าไม่มีอะไรมันก็
这些平常你认为没有什么，
มีอะไรในธรรมดาแหละแต่มันเบาบางละเอียดอ่อน
就是有那个在平常，因为它就是太微细，
มันเนียน อย่ายกเว้นแม้กระทั่งธรรมดาธรรมดา
最平常都别除外，
อัพยากตาธรรมอัพยากตาสภาวะอย่ายกเว้น
任何的受觉都别除外，
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
不和不不都不，
แม้แต่สภาวะกลางๆสภาวะธรรมดาก็อย่ายกเว้นไง
哪怕是中性的这种受觉都不要除外，
มันเป็นโมหะบางๆโมหะอัพยากตาโมหะโมหะแบบกลางๆอย่ายกเว้น
它就是很微细的迷雾，就中间性的迷雾，中性那种受觉就是中性的迷雾，都不要除外，
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่มันสมุจเฉทกันอยู่ตลอด
就果断的不和不不都不，一直的
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองให้มันสมุจเฉทกันตลอด
这么果断的，就一直的果断的，要和不要都不要，
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองให้มัน
一直的果断的，连不也不，
กันอยู่ตลอดมันจะสมุจเฉทกันตลอด ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันตลอดมันจะได้
一直果断的要和不要都不要，
ไล่ร่องรอยล้างกันตลอด
这样才能一直的无痕迹的清洗，一直的帮助着消散清洗，帮助着脱离。
คลายช่วยหลุดช่วยกันตลอด อย่ายกเว้นในสภาวะหนึ่งสภาวะใด
任何一种受觉都不要除外，
อัพยากตาสภาวะสภาวะกลางๆสภาวะธรรมดาธรรมดา
什么中性的受觉啊，平常性的受觉啊，
นั่นแหละ เป็นที่นอนเนืองของเชื้อเลยแบบเนียนเลย
它就是那种非常细微的这种种子，
โมหะอุทาน
迷雾、欲
อย่ายกเว้นลูกธรรมดาก็อย่ายกเว้น
别除外，孩子，平常也别除外，最平常也别除外。
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนั่นแหละ
同步的不和不不都不，
เรียกว่าตัดมันทั้งตัวตัดตัวไม่ตัดไปด้วยกันนั่นแหละ
这叫共同一起减和不减都减，
จบมันทั้งตัวจบตัวไม่จบไปด้วยกันนั่นแหละ
共同一起结束不结束都结束。
เดี๋ยวมันจะไม่ใช่อะไรในธรรมดาหรืออะไรในไม่ธรรมดาไปเอง
这样子的话，七七八的不是什么在平常，不是什么在不平常里。
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนั่นแหละ
共同一起不和不不都不，
เรียกว่าตัดมันทั้งตัวตัดตัวไม่ตัดไปด้วยกันเลยพร้อมกันไปเลย
这叫共同一起减和不减都减，同步同时，
ไม่ต้องยกเว้น
无除外。
สภาวะจิตสภาพจิตแบบไหนดูรู้ไม่ต้องยกเว้นอะไรเลย
任何的受体就无除外任何，
เดี๋ยวมันจะได้ยุติตัวยุติไปด้วยกันจบตัวจบไปด้วยกัน
这样才能够共同一起的停止叫停止，共同一起的
จบแล้วจบช่วยไปด้วยกันยุติแล้วยุติช่วยไปด้วยกัน
结束叫结束，共同的停止即帮助停止，共同的结束即帮助结束。
เดี๋ยวมันจะหมดตัวทัศนาจรไอ้วิญญาณพเนจรน่ะวิญญาณสัมภเวสีเนี่ย
这样他出发的就是显现这个灵魂，像孤魂野鬼一样的那种知，然后呢，
ไอ้ตัวรู้ที่เล่ร่อนพเนจรก็เรียกวิญญาณสัมภเวสีเนี่ยเดี๋ยวมันจะล้างไอ้ตัวนี้ให้
或者是那种观光啊，就是灵魂观鬼是去游玩啊，这种，
จะกลายเป็นเนื้อหาที่มัน จบตัวจบให้ยุติตัวยุติให้
他会帮助你变成这种停止，帮助停。
พอไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันมันก็ล้างไอ้ตัววิญญาณพเนจรวิญญาณ
当共同一起不和不不都不，他就会帮助你结束你那些
สัญจรละวิญญาณสัมภเวสีเนี่ย
灵魂到处游荡的那种性质。
ละเล่กันในตัวรู้ตัวเห็นอย่างเนี้ย
就游荡在那些所知所见里啊之类，
มัวแต่อะไรในอะไรมัวแต่อะไรในอะไร
只顾着什么在什么里，
ตัณหาเสี้ยมวิญญาณตัณหาเสี้ยมทิฏฐิ
就欲望教唆着知见，欲望教唆着灵魂。
พอไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันมันก็เริ่มสมุจเฉทแล้ว
当共同一起的不和不不都不，那你就开始果断了，
เริ่มตัดทั้งตัวตัดตัวไม่ตัดแล้วเริ่มยุติทั้งตัวยุติตัวไม่ยุติแล้ว
就已经开始减和不减都减，就开始停止什么停不停止，就开始去结束那些
เริ่มจบทั้งตัวจบตัวไม่จบแล้ว พอไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มจบตัวจบช่วยกันละ
不结束。当一样的跟所有的不和不不都不，已经在开始
ยุติตัวยุติช่วยกันละ
结束即帮助结束，已经就开始停止即帮助停止，已经在开始帮助
ตัดตัวตัดช่วยกันเรียบร้อยละ ฉะนั้นอย่ายกเว้นในสภาวะจิตสภาวะธรรมประเภทหนึ่งประเภทใด
减和帮助减。所以对任何一种受体都不要除外，不管动啊不动啊都别除外。
ไม่ว่าจะนิ่งไม่ว่าจะเฉยอย่ายกเว้น ถ้ายกเว้นตัวนิ่งตัวเฉยมันแช่นาน
如果你除外那个动和静的话，你就是
เป็นเพราะเป็นภูมิยาวนานเป็นเทวโลกยาวนานพรหมโลกยาวนาน
现在这个维度轮回里的期限会久，
ยังเป็นเพราะเป็นภูมิอยู่เนี่ย
为梵天界啊，为天堂啊，什么这些都还是
อย่ายกเว้นแม้กระทั่งตัวนิ่ง
轮回的这种期限
ไปอย่าไปยกเว้นแม้กระทั่งไอ้ตัวเฉยน่ะเฉยน่ะ
轮回。所以对静定和不动都不要除外，那种都还是轮回维度，
เป็นเพราะเป็นภูมิอยู่เลย ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกัน
就都一样的不和不不都不
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยลูก
一样的，要和不要都不要，
อย่ายกเว้น
别除外。
ธรรมดาก็อย่ายกเว้นนิ่งก็อย่ายกเว้นเฉยก็อย่ายกเว้น
最平常也别除外，定也不除外，动也不除外，
ไม่ต้องยกเว้นอะไร
你不用除外任何，就任何都别除外。
นี่แหละแล้วตรัสรู้แล้วตรัสรู้ช่วยตัดและตัดช่วยนั่นเอง
断除之理帮助断除之理，就是减即帮助减。
จะนิ่งไม่นิ่งก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนเดิม
不管动还是不动，如一的不和不不都不；
จะเฉยหรือไม่เฉยก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนเดิม
不管动还是不动，如一的不和不不都不。
ไม่ต้องอิงสภาวะจิตไม่ต้องอิงอยู่กับสภาวะธรรม
不用去依止任何一种受觉，依止任何一种法，这叫做不为轮回为度。
อย่างนี้เรียกว่าไม่เป็นภพไม่เป็นภูมิ จะนิ่งหรือไม่นิ่งก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิม
不管动还是不动，如一的要好不要都不要；
จะเฉยหรือไม่เฉยก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิม
不管动还是不动，如一的要好不要都不一样。
สงบหรือไม่สงบก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิมอย่างนี้มันสมุจเฉท
静或不静，如一的要好不要都不要，这是帮助果断。
ให้ ไม่อิงสภาวะจิตไม่อิงอยู่กับสภาวะธรรม
不依任何的
มันไม่เป็นภพเป็นภูมิ
法的受觉，不依任何法，
ไม่มัวแต่ภพภูมินิยมอนุรักษ์นิยมอะไร
不会只顾着流行的那种保持着那种维度的
แล้วมันจะไม่ใช่อะไรในจิตไม่ใช่อะไรในธรรมไปเอง
流行的。这样子自发的不是什么在意识里，不是什么在法，
มันจะไม่ใช่อะไรในใช่ไม่ใช่ไปเอง
它自发的不是什么在是或不是的。
พอไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันแบบเต็มที่หน่อยมันก็จะไม่ใช่อะไรในใช่ไม่ใช่ไปเอง
当共同彻底的要和不要的时候，就自发的不是什么在是或不是。
พร้อมกันเลยลูกทุกอย่างอ่ะไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาพร้อมกันเลยทุกอย่าง
共同的所有重复一起，
อย่าทุกอย่างแบบได้ลอยทุกอย่างแบบล้างทุกอย่างไปด้วย
不要那种摆摆的这种所有，所有要同时的清洗所有。
ทรงดิกระจายเอาเยอะหน่อยดิอย่าไปทรง ไปทรงอยู่กับตัวเองต้องหาทำไมล่ะกระจายเอาดิ เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาลงเบไปด้วยไม่เลยเสียเวลา สิ่งเดียวไปเลยลูกทุกอย่างอ่ะไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยคือสิ่งเดียวกันไปกับทุกอย่าง แล้วมันจะกลายเป็นสิ่งเดียวที่มันล้างกันไปว่างล้างกันไป คลายช่วยหลุดช่วยกันไป เอาไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันมันอนุภาพมันจะกลายเป็นคลายช่วยหลุดช่วย กันไป ดำริไปด้วยข้างในอ่ะไม่งั้นมันก็อมพนามอย่างนั้นแหละนิ่งในนิ่งเฉยในเฉยแช่ทั้งนั้น ธรรมดาก็อะไรในธรรมดาก็แช่เหมือนเดิม ขนาดไม่เอามันยังไม่เอาตัวไม่เอาเองแล้วมันจะไปเหลืออะไรแล้ว ขนาดไม่เอามันยังไม่เอาตัวไม่เอาเองแล้วมันจะไปเหลืออะไรล่ะภพภูมิอ่ะ นี่ให้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามหากรุณาไปด้วย มันจะได้ยิ่งกว่าแคบยิ่งกว่ากว้างไปไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยกว้างก็ยิ่งกว่ากว้างไปเองแคบก็ยิ่งกว่าแคบไปเอง กลายเป็นไม่มีที่สุดไม่มีประมาณแห่งการดับล้างว่างล้างไปเอง มันจะกลายเป็นไม่มีที่สุดไม่มีประมาณแห่งการคลายช่วยหลุดช่วยไปเองตามนั้นเลย ขนาดไม่เอาไม่เอาไม่เอามันก็ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองแล้วมันจะไปเหลืออะไรล่ะภพภูมิอ่ะ จะไปเหลือภพภูมิอะไร อย่าระลึกขึ้นมา ระลึกล้างไอ้ตัวระลึกนั่นแหละ มันจะได้ไม่เสียเวลา มันจะได้ไม่เสียเวลาที่เจอกัน นี่เจอกันแล้วอยู่แค่เจอ
Không phải là gặp nhau rồi
เหมือนเดิมนะมึง
You met
เจอกันแล้วก็อยู่แค่เจอเหมือนเดิมนะมึงยังภพภูมิเหมือนเดิมยังสังสารวัฏเหมือนเดิม
Vẫn như cũ, như cũ đấy mà, vẫn luân hồi như cũ.
ยังอะไรในอินทรีย์เหมือนเดิมยังอะไรในยตนะเหมือนเดิมยังอะไรในตัวดูเหมือนเดิมยังอะไรในตัวรู้เหมือนเดิมเนาะ
Cái gì trong cái biết
สังสารวัฏเหมือนเดิม
vẫn luân hồi như cũ.
ไม่สิขนาดไหม้มันยังไหม้แม้กระทั่งตัวไหม้เอง
Ngay cả chính cái không.
นี่ให้ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Không cả không cả không không.
มันจะได้ทั้งจบและจบช่วยพร้อมกันไปทุกสิ่งอย่าง
Đồng thời luôn mọi thứ.
นะสมุจเฉทให้กันและกันเรื่อยๆอย่าเกรงใจ อย่ายกไว้อย่าไม่ต้องยกอะไรไว้เลย จะจิตแบบไหนใจอย่างไรลูกก็ไม่ต้องมายกเว้น จะนอกจะในก็ไม่ต้องยกเว้นสมุจเฉทให้อย่างเดียว ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกันทุกอย่างสมุจเฉทให้อย่างเดียวลูกตัดมันทั้งตัวตัดตัวไม่ตัดไปด้วยกันเลยสมุจเฉทให้อย่างเดียว ไม่ต้องยกเว้นอะไร ธรรมดาไม่ธรรมดาก็ไม่ต้อง ยกเว้น จะโปร่งจะโล่งจะเบาไม่เบาก็ไม่ต้องยกเว้นสภาวะจิตสภาวะธรรมแบบไหนอย่างไรไม่ต้องยกเว้นไง ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไหม้เหมือนกันลูก สมุจเฉทให้เลยเด็ดขาดให้เลย ขาดให้เลย จบตัวจบให้เลยลูก ตัดตัวตัดให้เลย